ฝ่ายเทศบาลเมือง sriracha นะครับ ในนามของ คณะผู้ดำเนินการโครงการนะครับ แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีประโยชน์
และก็และได้รับและได้ต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านในวันนี้นะครับ จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดนะครับ ว่าที่ร้อยตรีเด็กนะครับ ที่สำคัญขอขอบคุณทุกท่านที่เสีย
ชมรมเราทุกๆท่านนะคะสำหรับตัวของหนูเองนะคะเป็นคำไทยแท้ คือแก่เป็นคำไทยเราก็ อ๋อได้เลยเพราะนั้นพี่เขาบอกว่าแก่ได้หกร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยซิตี้ก็คือสมบูรณ์ด้วยร่างกายและจิต เพื่อนเราโทรหากันแต่มันก็ไม่เท่ากับเจอหน้ากันจริงไหมดูท่าโพสท่าเนี่ยรู้เลย ท่าไม่ธรรมดานอกจากร่างกายจิตใจแล้วสมองเนี่ยเอาดูมันมีอยู่สี่อย่างหลักใหญ่ๆทางร่างร่างอยู่เรายังอยู่แต่มันมีคำว่าวิญญาณจิตวิญญาณท่านเข้าใจว่าได้รู้เนี่ยมันคือสมองไง จิตวิญญาณก็คือสมองสมองเราคิดแล้วเราสั่งการเรายกมือในสมองสมองเดี๋ยวจะมีนะคะว่าบำรุงสมองอะไร มานั่งมานั่งกับอาจารย์เลย